สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี และมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงโชติพิชิตโชติบางแสน พบกับมุมน้ำเงินใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง คู่ที่สองของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงยอดนทีผดุงชัยมวยไทยยิม พบกับมุมน้ำเงินสายนที วรวุฒิรุ่งโรจน์ คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบพบกับมุมน้ำเงินทศกัณฐ์ช้างนครศรี คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงมหาสมุทรรองแปะสำนักบกชลบุรี พบกับมุมน้ำเงินยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ เปิดหัวคู่ที่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม นัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงโชติพิชิตโชติบางแสน อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดเพชรบูรณ์ ซ้อมที่วอสุขสันต์ ชื่อเดิมโชติพิชิตวอสุขสันต์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสอง เพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง เมษายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวิน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ชื่อเดิมโด่งดังเพชรประกายจันทร์ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมปั้มตีแข็งแกร่งเตะหนักต่อยแรงไล่แขน ขวางหน้าโยนแทงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุด ธันวาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสอง เพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง มีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนโชติพิชิตโชติบางแสน เมษายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเป็กปตททองทวี เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็ว ทางมวยวงในดีกว่า สภาพร่างกายดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง จะเบียดชนะย้ำแค้นได้จากโชติพิชิตโชติบางแสนไปได้สนุกมันครับ คู่ที่สองของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงยอดนทีผดุงชัยมวยไทยยิม อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดพิษณุโลก ซ้อมที่ผดุงชัยมวยไทย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักจังหวะศาสตร์แข้งมีหมัดมีศอกสวนแรงหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนนิวปกรณ์สอโชคมีชัย มีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนนินพรัญชัย เมษายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรี มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสายนาทีวรวุฒิลุ่งโลดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดเชียงราย ซ้อมที่ พี เค แสนชัย ชื่อเดิมสายนาทีสอลุ่งโลด เป็นมวยเดินเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดมกราคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนน หนึ่ง ธรณีก๋วยบางคอแหลม มีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนปานดำสวนน้ำทานคีรี เมษายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกหนึ่ง ศิลาชัยสอทอแมนนครระยอง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธ สภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่สายนาทีวรวุฒิลุ่งโลดจะบทชนะยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยยิม ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตา พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลา ซ้อมที่เพชรสี่หมื่น เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา มวยเข่าในเหนียวปั้มรัดมาตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนขุนศึกเล็กยูฟ่าภูมิเด็กเซียน กรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินทศกัณฐ์ช้างนครศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่สภูมิพัฒน์ เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งซ้ายเตะหนักต่อยแรง ปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดัน เข้าออกรวดเร็วครับ สามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบหก แพ้น็อกยกสาม เกาะเต่าเพชรสมนึก ธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสอง สุดหล่อสจโต้งประจีน เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่เวทที่ชกประจำ วงในเข่าในเหนียวกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรีจะเบียดชนะล้างตาแจ้งเกิดได้จากเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบไปได้สนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงมหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีอายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่แปะมินบุรี ชื่อเดิมมหาสมุทรแปะมินบุรี เป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตี แข้งซ้ายหนักแรงมีหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดชนะคะแนนเควินมาติเนส มีนาคมหกสิบเจ็ดชนะคะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์ เมษายนหกสิบเจ็ดชนะคะแนนโรบินฮูด เอฟ เอ กรุ๊ป มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์อายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่จิตเมืองนนท์ชื่อเดิมยอดกตัญญูชออัจฉริยะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเข่าแหลมขวางหน้าค้ำแทงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับสามไฟล่าสุดพฤศจิกายนหกสิบหกชนะคะแนนเมธีหยกขาวแสนชัยยิม มกราคมหกสิบเจ็ดเสมอคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดแพ้น็อกยกสามมังกรเหล็กเปิ้ลนคร เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ความสดความคุ้นชินเวทีประสบการณ์ผ่านมวยสภาพร่างกายดีกว่าการยืนระยะดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่มหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีจะบทชนะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่งใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองจะเบียร์ชนะโชติพิชิตโชติบางแสน คู่ที่สองสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์จะบทชนะยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยยิม คู่ที่สามทศกัณฐ์ช้างนครศรีจะเบียร์ชนะเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบ คู่เอกคู่ที่สี่มหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีจะบทชนะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ